สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำ มาสอนวิธีการเล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการ เล่นแอปนี้เป็นอย่างไรให้ได้เงินนะคะตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีนะคะก็เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ จากนั้นนะให้เราทำการ กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดแล้วก็รับรางวัลนะ กดที่ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะไปที่ Play Store นะคะจากนั้นเราก็ทำการ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันเมื่อกี้เดี๋ยวแอดจะ ย้อนกลับไปให้ดูใหม่นะคะ กดตรงนี้นะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วก็ให้กดตรงนี้นะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ มันก็จะลิงก์ไปที่ Play Store จากนั้นก็ให้เรากดติดตั้งได้เลยนะคะ ติดตั้งแอปนะคะ สำหรับการเล่น TikTok นะคะได้เงินก็คือการดูวิดีโอนะคะดูคลิปต่างๆนะ เป็นเวลา10 นาทีนะคะเราก็จะได้แต้มนะคะเราก็สามารถที่จะนำแต้มนั้นไปแลกเป็นเงินเข้า True Wallet ได้นะคะขั้นต่ำในการแลกเข้า True Wallet ก็คือ3 บาทนะ สูงสุดก็คือ100 บาทนะคะ อันนี้แอดจะมาสอนวิธีการทำนะคะการเล่นแอปนี้นะคะเป็นยังไงนะ แอดเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็คงจะมีแอป TikTok อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็คือสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ตามขั้นตอนที่แอดบอกนะ จากนั้นก็กดเปิดนะคะ ก็ให้เรากดยอมรับนะจากนั้นเราก็ติ๊กว่าเราสนใจอะไรนะคะ แอดส่วนใหญ่แอดจะสนใจในเรื่องคลิปตลกมากกว่านะคะ จากนั้นก็มากดดำเนินการต่อตรงนี้นะคะ ยอมรับเงื่อนไขเขานะคะ จากนั้นก็ให้เรามา เลือกสมัครว่าเราจะสมัคร ผ่านทางไหนนะคะ แอดขอเลือก Google แล้วกันนะคะ จากนั้นก็เขาก็จะให้ใส่ วันเดือนปีเกิดนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ จากนั้นก็ กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นชื่อมาให้เรานะคะ ถ้าเราชอบชื่อนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ชื่อนี้สามารถไปเปลี่ยนทีหลังได้นะ จากนั้นก็ ถ้าเราพอใจในชื่อนี้เราก็กดคำว่าสมัครได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราไป ดูวิดีโอนะ ดูวิดีโอนะคะ โดยการปัดขึ้นอย่างนี้นะคะ ปัดขึ้นแบบนี้นะ ดูแบบให้ได้10 นาทีนะคะ หรือไม่ก็ เดี๋ยวแอดจะลองเข้าอีกบัญชีของแอดนะคะ ที่แอด สร้างขึ้นนะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบัญชีของแอดนะคะ ที่แอดสร้างขึ้นนะ แอดก็จะดูคลิปวิดีโอนะคะ จากนั้นก็จะได้แต้มตรงนี้นะคะ ได้แต้มตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเช็คแต้มตรงนี้โดยการกดเข้าไปตรงนี้นะว่าเราถึงยอด ที่จะแลกหรือยังนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะ มีให้เราขึ้นว่านะคะ เขาก็จะเปรียบเทียบ ยอดเงินให้เรานะคะ ขั้นต่ำในการแลกก็คือ3 บาทนะ สูงสุดก็คือ100นะคะ ก็คือให้เราดูวิดีโอเนาะ อย่างต่ำก็คือ10 นาที ในส่วนด้านล่างนี้นะคะ ในส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นเรทแต้มนะคะสำหรับการเราเข้าติดต่อกันแล้วก็ดูวิดีโอนะคะ ติดต่อกัน3 วันก็จะได้แต้มมานะคะ ตามนี้นะคะ รางวัลของเขาเนาะ ติดต่อกัน7 วันก็จะได้เนี่ยนะคะ ได้เหรียญตามนี้เนาะ ก็คือเราต้องดูคลิปนะคะ เนี่ยดูนะคะ อาจจะดูคลิปไหนก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ ดูวันละ10 นาที ดูเรื่อยๆอย่างเงี้ย ชอบคลิปไหนก็ดูนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาเช็คแต้มของเราตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็สามารถที่จะมาเช็คแต้มตรงนี้ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนก็กดคำว่าเชิญตรงนี้นะ กดเชิญตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มันก็จะขึ้นให้เราว่าเราจะส่งให้เพื่อนใน TikTok เขาก็มีอยู่แล้วเนาะ เราต้องส่งแบบเนี่ย ส่งตาม LINE ตามอีเมลหรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนมาสมัคร เราก็จะได้แต้มเหมือนกันนะคะนะสำหรับใครที่มีแอป TikTok อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปแล้วก็สะสมแต้มตรงนี้แลกเงินเข้า True Wallet นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปTikTok ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ โดยการกดที่ลิงก์นะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่กดดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะ โอเคค่ะ สมาชิกท่านไหนที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีเล่นก็ลองโหลดแอปเข้ามาสมัคร แล้วก็ค่อยๆเล่นดูนะคะ ก็ไม่ยากก็คือดูคลิปเฉยๆนะคะ หรือว่าเราอยากจะเล่นแบบอัปโหลดอะไรก็ได้นะคะ อัปโหลดเนาะก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ อัปโหลดคลิปก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อัปโหลดคลิปนะ ถ้าใครไม่รู้วิธีเล่นก็ลองเข้ามาศึกษาดูก่อนก็ได้นะคะ ไม่ยากค่ะง่ายๆเนาะแต่ถ้าใครอยากจะหาแต้มก็คือ ดูคลิปนะคะ ดูคลิปแบบนี้เนาะดูคลิปไปเรื่อยๆ วันหนึ่งให้ครบ10 นาทีนะ เราถึงจะได้แต้มนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์นะคะ ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ